สวัสดีครับผมโค้ชบัส
ผมโค้ชธีครับ อันนี้เป็น LIVE Series ผ่าศรีราชา ทำไมเขาปังระดับโลกครับ
โอเคเรามีด้วยกันทั้งหมดสี่ตอนนะครับ
ตอนหนึ่ง ปังเพราะเขาเริ่มที่ร้านอาหาร ตอนสอง ปังเพราะไม่หวานและเชฟฝรั่ง ตอนสาม ปังเพราะความ Simple ตอนสี่ ปังเพราะไม่ชาตินิยมครับ
โอเคครับเรามีทั้งหมดสี่ตอนนะครับก็เดี๋ยวคอยไล่ติดตามกันวันนี้เราก็มาเริ่มตอนที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับคุณธี ครับ
ใช่ครับผม ตอนที่หนึ่งนะฮะ ปังเพราะเขาเริ่มที่ร้านอาหารนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็น case study ที่สำคัญนะครับ ผมอยากให้คนไทยเราเข้าใจนะครับ ว่าทำไมเขาถึงทำสำเร็จสำเร็จมากนะครับ เขาประสบความสำเร็จจริงๆฮะ เพราะว่าขนาดพวก แมคโดนัลล์ นะครับ พวกร้านดังๆในอเมริกาเนี่ยจะต้องมีราชาเข้ามาเลยนะครับ โอเค เริ่มต้นนะฮะ เห็นไหม แมคโดนัลล์เนี่ยนะครับ ต้องมีเป็นช่วงศรีราชา แล้วก็มีของเวนดี้นะครับ เวนดี้ก็มีศรีราชาอยู่เหมือนกัน
อืมครับผม มีจะมีภาพประกอบด้วยนะฮะเดี๋ยวเรา
อ่าฮะ
อ่าลองไปดูนะครับ จะได้เห็นกัน โอเค นี่นะครับ นะฮะ ก็อันนี้เป็นแค่โปสเตอร์โฆษณานะครับแต่จริงๆแล้วว่าเขามีเขามีวิดีโอที่เป็น commercial ด้วยนะใช่ไหมครับคุณทีใช่อันนี้ของของ
อ่าใช่ ใช่ครับ
Mac นะครับ
ครับผม
ของอ่า
ของเวนดี้ อันนี้ของเวนดี้ครับ
อันนี้ของ Wendy
อ่าฮะ
ครับแล้วนอกจากนั้นมันก็จะมีพวกเอ่อขนมขบเคี้ยวอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ครับ สินค้าเกือบทุกอย่างครับ อย่างเนี้ยคุณลองดูนะฮะ
อืม
เรนะฮะ
ใช่ไหม
โดริโต้พวกนี้ตอนนั้นจะต้องมีศรีราชาทั้งหมดเลย ไอ้ความที่ว่า มันดังมากนะครับ มันเขาเขาดังที่แบบเหมือนทุกคนเนี่ยจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับศรีราชา อันนั้นคือความสำเร็จของเขานะครับ
อืม
คนไทยอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาดังขนาดนั้น แม้แต่คนอเมริกาที่นี่เองนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูทีวีฝรั่ง ไม่ได้อยู่กับฝรั่งคุณไม่รู้หรอกมันดังขนาดไหนนะครับ โอเค เอากลับมาตรงนี้ของเราเลยนะฮะ ที่เราจะพูดตอนแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมจั่วหัวไว้เลยนะครับ ว่า สินค้าไทยนะ ถ้าเผื่อใครจะมาทำตลาดในอเมริกานะครับ
อืม
แล้วเอาไปทำตลาดโลกเนี่ย คุณจะต้องเริ่มที่ร้านอาหารไทยหรือร้านนวดไทย นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังดูจากตรงนี้ผมจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ แล้วคุณจะต้องปรับ
อืม
ตัวแพคเกจิ้งของคุณนิดหนึ่งให้เข้ากับร้านอาหารไทยร้านนวดไทยก่อนนะครับ
อืม
แล้วค่อยไปขยายต่อไปนะฮะ
อืมครับ โอเค
ครับ
ต่อเลยครับคุณที
โอเค ก็คืออย่างนี้ฮะ สินค้าไทยเราเนี่ยนะครับ อย่างเอาผมพูดให้ตรงกันเลยกัน อย่างเช่นเป็นซอสต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ซอสไทยเนี่ยเรามาอเมริกาเรามาอย่างคนรวย เรามาอย่างเราเรามีเมืองไทยแล้ว
อืม
เราขายดีแล้ว แล้วเราก็ export มา วิธีที่เราจะเข้าที่นี่เราก็ขายแบบ แบบเข้าตลาดเข้าตลาดจีนเข้าตลาดเวียดนามอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็โฆษณามาแต่ก่อนเนี่ยยี่สิบกว่าปีก่อนโฆษณาก็โฆษณาหนังสือพิมพ์ไทยตอนนั้นจะมีเอ่อทีวีไทยใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็จะมี
อืม อืม
ทีวีเวียดนามทีวีอะไรก็แล้วแต่
อืม
หนังสือพิมพ์เราจะใช้ตรงนั้น
อืม
เราเริ่มอย่างนั้นทั้งหมดเราเริ่มแบบคนรวยมาทำที่นี่แต่ว่าขาเนี้ยครับเขาเริ่มเหมือนกับตอนที่คนไทยเริ่มที่เมืองไทย นะครับเขาเริ่มจากความที่เขาไม่มีเงินนะฮะ
เป็นบ้านๆเลย
อ่าเดวิดทรานเนี่ยนะครับเขาเขาอพยพจาก
ใช่ไหม
จากเวียดนามมาก่อนที่จะมามาเวียดนามนะจากเวียดนามมาที่นี่นะครับเขาได้กินซอสศรีราชาของเราแล้วเขาก็ชอบมากพอเขามาที่นี่ครับตอนแรกเขามาที่ที่บอสตันแล้วก็ย้ายมาที่ลอสแอนเจลิสแล้วเขาอยากกินซอสพริกศรีราชาของเรานี่แหละแต่ว่ามันไม่มีขายตอนนี้เขาหาไม่ได้เขาก็เลยทำเองนะครับแต่เขาทำเองของเขาเนี่ยความแตกต่างคือโดย
อืม
ส่วนผสมหลักๆเนี่ยจะคล้ายๆเรานะครับแต่ว่าเขาอย่างพริกเนี่ยของเรามีพริกชี้ฟ้าในอเมริกาไม่มีเขาใช้พริกพริกฮาราปิโนนะครับเป็นมิกเม็กซิกันเม็ดใหญ่ๆนะครับแล้วก็ของเขาเนี่ยเขาจะหวานน้อยกว่าเรา
อืม ครับ
นะครับแต่เขาจะเค็มกว่าเราแล้วเขาก็จะเผ็ดกว่าเราแล้วเขาก็จะมีกระเทียมมากกว่าเรานะซึ่งคนไทยเนี่ยเราไม่ชอบคนไทยเราบอกว่าของเขาไม่กลมกล่อมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ดังเนี่ยก็เพราะว่า
อืม อืม
ของเขาไม่หวานของเราเนี่ยจะหวานของเราตอนกินกับไข่เจียวเลยชอบอุ้ยอร่อยกำลังพอดีแต่ว่าอย่างของเขาเนี่ยครับ
อืม อืม อืมอืมพูดแล้วหิว <laughs>
ที่เขาขายดีเพราะว่าคืออาหารบางอย่างเขาไม่ต้องการความหวานเนี่ย เขาเขาต้องการแค่ให้มันมีเผ็ดนิดนึงมีมีกระเทียมนิดนึงอะไรให้มันแบบ
อืม
มันมันมันฝรั่งเรียกว่ามีคิกนะครับเท่านั้นเองโอเคทีนี้อย่างนี้เนื่องจากว่าเขาจน
อืม อืม
เขาไม่มีโรงงานใหญ่โตเขาไม่สามารถที่จะเอาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนแบรนด์ไทยเราได้นะครับ
อืม
เขาก็เลยเน้นเข้าร้านอาหารเวียดนามที่นี่ก่อนนะครับก็คือร้านเฝอ
อืม อืม
นะ
อืม
ร้านเฝอที่ที่โรสมิดนะครับแถวๆตรงบ้านเขาเนี่ย เขาก็ไปคุยกับร้านว่าเอ๊ะฉันมีซอสอันนี้มานะเราสามารถที่จะอยู่สามารถที่จะเอาไปวางบนโต๊ะได้นะครับลองลองดูรูปนิดหนึ่งนะอันนี้คือร้าน เห็นไหมร้านร้านเฝอเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้และทีนี้ พอเข้าร้านเฝอเนี่ยครับในร้านอาหารเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะอ่าเดี๋ยวลองดูรูปนะครับ เครื่องปรุงวางบนโต๊ะเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือคนจะต้องไปซื้อไอ้ไอ้ทำร้านเนี่ยนะครับต้องไปซื้อไอ้ขวดใหญ่ๆมาแล้วมาถ่ายเข้าขวดเล็กที่มันบีบได้นะครับแต่ว่าพอพอเดวิดทรานเนี่ยเขาทำเข้าร้านอาหารโดยตรงเขาคุยกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็อยากได้แบบเฮ้ยฉันไม่ต้องมานั่งเติมได้ไหมอยู่ทำเป็นขวดที่แบบเออบีบได้เลยนะครับเขาก็เลยทำเป็นขวดพลาสติกแล้วก็มีไอ้เป็นเป็นฝาที่มันเป็นเป็นจุกบีบได้นะครับต่างจากของไทยเราที่เราทำมาเพื่อขายบนซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อให้คนที่บ้านเอาไปกินของเราเลยเป็นขวดแก้วเป็นขวดแบบแข็งๆอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ซึ่งมันมันไม่ค่อยเหมาะที่จะเอาไปเสิร์ฟในร้านอาหารนะครับ ของเขาเนี่ยพอเขาเริ่มตรงนี้นะครับ มีอันนึงเดี๋ยวผมจะต้องเล่าให้ฟังคือว่าตอนที่ผมทำกับพี่แจ็คเนี่ยครับพี่แจ็คนี่มาจากพันท้ายนรสิงห์ ตอนที่ทำพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเขาจะมีพวกซอสเยอะมากนะครับแล้วก็พี่แจ็คเขาคุยกับผมว่าเขาเรียนรู้ว่าไอ้ซอสเนี่ย บางทีคนซื้อไปเนี่ยนะใช้เดือนหนึ่งก็ไม่หมดอย่างซื้อน้ำปลาไปซื้อซอสพริกไปบางทีสามเดือนถึงจะหมดถึงจะซื้อขวดใหม่นะครับพี่แจ็คเขาเลยพี่แจ็คเขาฉลาดมากเขาก็เลยบอกว่าทำน้ำดื่มดีกว่าเขาก็ทำไทยทีนะครับก็บอกไทยทีเนี่ยคนกินสามนาทีหมดเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้ซื้ออีกขวดละนะแล้วจนสุดท้ายเรามาทำน้ำมะพร้าวก็เหมือนกันน้ำมะพร้าวคนกินทุกวันฮะวันละขวดสองขวดนะครับต่างจากซอสแต่ทีนี้มันอย่างนี้พอขานี้เนี่ยเขาเริ่มที่ร้านอาหารเนี่ยครับร้านอาหารเนี่ย วันหนึ่งเขาใช้หลายขวดเขาไม่เหมือนกับขายบ้านขายบ้านซื้อไปบ้านหนึ่งใช้เดือนหนึ่งเป็น ขวดหนึ่งเดือนหนึ่งทีนี้พอเขาขายได้เยอะขนาดนี้ เขาก็เลยยิ่งตอนแรกเขาขายตรงด้วยนะเขาไม่มียี่ปุ๊ซาปั๊วตรงกลางเพราะฉะนั้นราคาเขาเนี่ยมันจะถูกกว่าที่ของแบรนด์อื่นนะแล้วเขาขายตรงตรงนั้นนะครับฉลากเขาตอนแรกเนี่ยฉลากเขาก็จะมีสารพัดภาษานะครับมีภาษาเวียดนามภาษาสเป Spanish นะครับภาษาอังกฤษเพราะว่าเขาเข้าเขาอยากเข้าร้านอาหารเป็นหลักตรงนั้นนะครับและไอ้ความที่เขาเข้าตรงนี้ครับมันแตกต่างจากแบรนด์ไทยกับแบรนด์อื่นทั้งหมดที่เป็นคนรวยจากต่างประเทศมาคนอื่นเข้าทางเดียวกันหมดฮะคนอื่นเข้าไปก็คือต้องไปคุยกับ เอ่อ wholesaler นะไปคุยกับ เอ็น เอ ต้องไปคุยกับคาเท่ไปคุยกับสารพัดอันเพื่อไปเข้าตลาด แล้วก็ตลาดก็ตลาดเดียวกันไปแย่งกันฮะก็ เก้าสิบเก้า Ranch Market ไปตลาดทั้งหมดไปแข่งกันอยู่ตรงนั้นซึ่งมันมี shelf อ่าทุกคนก็ไปแย่งกันเองถูกไหมครับแล้วก็ ในขณะที่ขาเนี้ยพอเขาไปเริ่มที่ร้านอาหารเนี่ยนะครับ คุณคิดดูร้านเวียดนามมีกี่มีกี่ร้านแล้วพอเขาเริ่มที่ร้านอาหารพอมันถูกกว่าเนี่ยคือคือร้านอาหารเวียดนามใช้ซอสพริกเขาถูกกว่าไปใช้อื่นเพราะซอสอื่นเนี่ยมันมียี่ปั๊วซาปั๊วตรงกลางแต่ของเขามันไม่มีเขาผลิตตรงนี้เขาขายเลยนะแล้วเป็นขวดใช้ง่ายนะครับลูกค้า happy นะครับพอราคาถูกราคาถูกวางวางวางบนโต๊ะเนี่ยลูกค้าบีบเท่าไหร่เขาก็ไม่เสียดายแล้วเขาทำเผ็ดกว่าเรา พอเผ็ดกว่าเราเนี่ยมันไม่เปลืองคุณนึกออกไหมถ้าเผื่อซอสไม่เผ็ดเนี่ยนะอย่างของเราเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ดมันเปลืองเพราะคนมันบีบเยอะ ในขณะที่พอเขาทำเผ็ดเนี่ยนะครับเพราะฮาลาปิโน่นี่มันเผ็ดมากนะพอมันเผ็ดปุ๊บมันก็ไม่เปลืองคนก็บีบนิดเดียวก็โอเคนะครับมันก็เลยกลายในร้านอาหาร happy ซื้อซื้อสองเอ่อซื้อซื้อเหรียญกว่าสองเหรียญเนี่ยวางบนโต๊ะคนบีบเท่าไหร่ก็ ไม่เสียดายแล้วเขาขายเร็วพอเขาขายเร็ว คุณคิดดูนะว่าต่อแต่ละร้านเนี่ยเขาขายได้เยอะแล้วร้านเวียดนามทั้งหมด เอาของเขาเนี่ยวางบนโต๊ะทั้งหมดเลย เห็นไหมอันนี้เขาเขาเขาทำหลายไซส์เห็นไหมครับทำหลายไซส์เพราะขายเขาเขาตั้งใจขายตรงนั้น และอันนี้คือ free advertising นะคุณคิดดูคนเวียดนามทั้งหมดที่ไปกินร้านเวียดนามเห็นไอ้ขวดเนี้ยวางบนโต๊ะ คนไทยไปกินร้านเวียดนามก็เห็นไอ้ขวดนี้วางบนโต๊ะคนเม็กซิกันคนอเมริกันทั้งหมดไปกินร้านเวียดนามไปกินร้านเฝอเนี่ยครับก็จะเห็นไอ้ขวดนี้วางบนโต๊ะทั้งหมดเลยอันนี้คือ free advertising ที่เขาได้จากร้านอาหารกับตลาดข้างนอกนะครับคือคนไทยเนี่ยซอสไทยเราเหมือนกันนะคุณคุณบัตรซอสไทยเรามาขายนี่เหมือนกันนะเบื้องไทยเราก็เน้นเข้าเน้นเข้าครัวเหมือนกันนะแต่ปัญหาคือว่ามันก็อยู่ในครัวไงฮะ
อืม อืม
ครัวทำกันตุ้ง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 ออกมาข้างนอกไอ้คนกินมันไม่รู้ว่าครัวไทยใช้ซอสอะไร
ว่า ใช่ใช่
ถูกไหมมันก็ไม่ได้ advertising ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเผื่อว่าเกิดเกิดซอสซอสไหนของไทยเนี่ยนะครับถ้าเผื่อคุณจะทำออกมาตีตลาดอเมริกาเนี่ยคุณต้องทำเข้าตลาดเข้าร้านอาหารไทยให้ได้แล้วคุณต้องทำแบบที่ร้านอาหารไทยไปวางบนโต๊ะแล้วอันเนี้ยคุณจะได้
อืม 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 อืม
advertising มหาศาลเพราะว่าคุณคิดดูร้านอาหารไทยมี
อืม
ห้าพัน หกพัน ล้าน
อืม
แต่ละวันเนี่ยมีคนเข้าร้านอาหารไทยเนี่ยร้านหนึ่งขี้หมูขี้หมามีต้องมีร้อยสองร้อยคน
อืม
วันหนึ่งเป็นแสนคนที่เห็นขวดของคุณอะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณทำดีลดีๆนะเข้าร้านอาหารไทยคุณยังไม่ต้องมีกำไรจากร้านอาหารไทยใช้ร้านอาหารไทยเป็น
ใช่
advertising แล้วพอทุกคนในอเมริกาเข้าร้านอาหารไทยเนี่ยเขาเห็นขวดของคุณแล้วก็มันจะมีขั้นตอนต่อจากนั้นอีกนะพอเขาเห็นปุ๊บเขาไปซื้อที่บ้านเองและที่สำคัญที่สุดคือเขาเห็นแล้วเนี่ยเชฟเห็นและเชฟชอบนะครับอันนี้เป็นเป็นตอนหน้านะผมเอาตอนนี้ก่อน
ตอนต่อไป อืม
อ่ะตอนนี้นะครับคือคุณคิดดูเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงว่าไอ้เฝอเนี่ยมันยังไงคือในในต่างประเทศเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้
อืม อืม
คนต่างประเทศรู้จักเหมือนของเราเหมือนกันนะของเราเนี่ยมาร้านอาหารไทยแรกๆเลยนะที่ฝรั่งรู้จักอาหารไทยคือรู้จักอะไรผัดไทยคุณสังเกตไหมรู้จักผัดไทยของของคนไทยถ้าเกิดเราคิดถึงเวียดนามเราคิดถึงอย่างอื่นเราคิดถึงแหนมเนืองเราคิดถึงอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยเขาคิดถึงเฝอ
อืม อย่างเดียวเลย
เขาคิดถึงเฝอก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะฝรั่งเขาคุ้นเคยกับก๋วยเตี๋ยวมาแต่ไหนแต่ไรเขาแต่มาโคโปโลอิตาลีไปเมืองจีนตั้งแต่เป็นร้อยปีที่แล้วไปเมืองจีนแล้วก็เอาไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยมาทำสปาเกตตี้มาทำพาสต้านะครับเอาไอ้ไอ้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเกี๊ยวนะฮะมาทำเป็นไอ้
อืม อืม อืม
ของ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 เอ่ออิตาลีเขานะครับเพราะฉะนั้นคนฝรั่งเนี่ยเขาคุ้นเคยกับก๋วยเตี๋ยวมามากกว่าคนนั้นมากมากกว่าอาหารอย่างอื่นมากกว่าข้าวนะเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
พอแม้แต่อาหารจีนเองเขาก็จะเป็นแบบคุณคุณบัตรเอามาอาหารจีนก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอไอผัดเฉาหมิ่น
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอ่าอาหารจีนคนคนฝรั่งก็กินเฉาหมิ่นอาหารไทยฝรั่งก็กินผัดไทยอาหารเวียดนามเขาก็กินเฝอนะอันนี้คือข้อสำคัญนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเข้าใจเนี่ยทำไมคนไทยที่เปิดร้านที่นี่อย่างอย่างญาติผมเนี่ยเเขาเปิดร้าน Noodle World เนี่ยครับเขาเปิดร้านไทยอย่างอื่นเนี่ยขายดีบ้างขายไม่ขายไม่ดีบ้างแต่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขายดีทุกร้านเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทุกคนรู้จักมานานนะครับอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ที่คนไทยบางทีเราไม่รู้นะครับโอเคทีนี้มันอย่างนี้พอขาเนี้ยนะครับพอเขาขายดีและร้านเขาเริ่มจากร้านเวียดนามก่อนร้านเวียดนามทั้งหมดวางบนโต๊ะทั้งหมดเลย
อืม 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 อืม
นะครับมันก็ทำให้คนอื่นเห็นแล้วก็เชฟของฝรั่งเนี่ยเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็เอาไป
อืม
เดี๋ยวจะออกอีกทีหนึ่งนะเป็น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 ตอนที่สองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ไอ้เพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะก็คือไอ้ตรงขวดเขาเนี่ยครับเป็นจุดขายหลักใหญ่ของเขาเลย
อืม ใช่ใช่
อ่าคุณบัสมีมีมีวิดีโอดูไหม
อืม
ว่าที่ที่ คนเขาชอบมากนะครับเพราะว่าพอขวดอย่างเงี้ยมันบีบง่าย นะครับ
อืม
นี่เขาบีบมันทั้งเห็นไหมไอศครีมนี่เขาก็ยังเอาไปใช้นะครับเขาแบบฝรั่งเขาบ้าไอศรีราชาเรามากนะครับเห็นไหม
อืม
ครับมันต่างจากขวดใหญ่ของเราขวดแก้วเราอย่างเงี้ยขวดแก้วเรามันจะเหมือนกับเหมือนกับ ketchup นะครับบางทีคุณต้องตบตูดตบบางทีพุดออกมาเยอะเกินไปอะไรพวกนี้ครับ
อืมแล้วส่วนส่วนใหญ่ขวดแก้วเราจะเป็นขวดใหญ่ไซส์น้ำปลาซะเยอะนะไม่ค่อยมีขวดเล็กๆอืม
ใช่ของเราขวดขวดเล็กก็มีคุณบัตรขวดที่จะวางบนโต๊ะก็มีแต่ว่า ความ
มันไม่นิยมอืม
คือถ้าเกิดว่าเกิดเกิดร้านอาหารก็ไม่กล้าที่จะมาวางบนโต๊ะ เพราะว่า ลูกค้ามันเทปื้ดหนึ่งหมดไปแล้วเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับแต่พอขาเนี้ยเขาทำเขาทำเผ็ดมากกว่าเราคนมันก็ใช้ไม่เปลือง
อืม
นะครับแล้วเขาขายถูกเพราะว่าไอ้ความที่เขาไม่มี
อืม
layer ตรงกลางเนี่ยเขาจากโรงงานปุ๊บเขาเข้าร้านเวียดนามเลยนะครับอันนี้คือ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 สำคัญทีนี้ของคนไทยนะครับจะมาทำเนี่ยคุณต้อง
อืม อืม
ใช้ร้านอาหารไทยเป็นประโยชน์คุณต้องใช้ร้านนวดเป็นประโยชน์ถ้าเกิดคุณทำสินค้าเป็นเป็นเครื่องสำอางเป็น
ใช่ อืม อืม
supplement คุณต้องใช้ร้านนวดให้เป็นประโยชน์ต้องทำดีลกับร้านนวดให้ร้านนวดเนี่ยเป็น
อืม
เป็น advertising ให้กับเราร้านนวดในในเมือง ในอเมริกาเยอะมากนะครับร้านนวดไทยเยอะมาก เราต้องใช้เขาเนี่ยเป็นประโยชน์และเราจะเหมือนกับที่เราเรียนรู้จากจากศรีราชาของของของฮุยฟงเนี่ยครับที่เข้าไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเข้าเหมือนกันหมดเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตีกันตายอยู่ในซูเปอร์
อืม อืมอืม
มาร์เก็ตอะไปเข้าฝรั่งก็ก็ลำบากนะครับพอเข้าฝรั่งเนี่ยเราต้องจ่ายค่าขึ้น shelf เราจ่ายค่าขึ้น shelf ถ้าเกิดเราขึ้น
อืม
shelf ได้แล้วเรายังไม่โฆษณามากพอพอขายช้าเขาก็เตะเราออก นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มเนี่ยครับเริ่มที่ร้านอาหารไทย
ใช่
ร้านนวดไทยอันนี้นะฮะผมบอกได้เลย
ครับ ครับก็คือเรามีบทอ่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณฟังดูดีเนี่ยมันมันจะโฟกัสอยู่แค่สองจุดอันแรกก็คือเราใช้ร้านอาหาร
ครับผม
ไทยเราเนี่ยเป็น door opener นะครับถ้าคุณที่มีมีอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บอีกอันนึงเราจะคุณทีจะพูดเยอะถึงเรื่อง
ใช่
อาภาชนะก็คือ
ใช่
package design อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งแบบคุณอาจจะมองข้ามไปนะครับ
อ่า
เออแต่ว่า
ให้เหมาะกับร้านอาหารนะครับให้เหมาะที่ในครัวใช้แล้วก็ไปให้ไปวางบนโต๊ะข้างนอกนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ผมจะมีไอ้ตอนที่สามนะครับจะพูดถึงความ simple เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่า
อืม
ทำไมความ simple สำคัญเพราะว่าซอสไทยเราเนี่ยไม่ simple เราเยอะเกิน
อืม
นะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
พอฝรั่งเจอซอสไทยแล้วไปไม่ถูกเพราะว่ามันไม่ simple
อืม ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมมาเน้นอีกทีว่าทั้งหมดเลยเนี่ยเอ่อเรามีซีรีส์นี้เรามีทั้งหมดสี่ตอนนะครับ
ครับ
ก็คือ อ่าตอนที่หนึ่งนะครับ ปังเพราะเขาเริ่มที่ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ตอนที่สองนะครับปังเพราะไม่หวานกับเชฟฝรั่งนะครับตอนที่สามคือปังเพราะความ simple นะครับส่วนตอนที่สี่ปัง เพราะ ไม่ชาตินิยมนะครับคุณธี อ่า
ใช่ครับผมครับอันนี้เป็นความแตกต่างกันคือเราเอ่อถ้าเผื่อเรารวมทั้งหมดเนี่ยมันจะยาวเกินแล้วบางทีคนจับใจความไม่ได้เราก็เลยแบ่งออกเป็นสี่ตอนแต่ว่าจริงๆมันมีอย่างอื่นอีกนะครับถ้าเผื่อว่าเกิดคนชอบเนี่ยนะครับเราอาจจะมีตอนห้าที่อธิบายเพิ่มนะครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ยครับสี่อย่างเนี้ยสาทำให้เขาประสบความสำเร็จสูงมากนะครับซึ่งซึ่งผมหวังว่าคนไทยนะฮะเราจะ
อืม ครับ
คือเราจะมีคนไทยที่โกรธเขาเอาชื่อของฉันไปทำแล้วก็ไปทำขายดีกว่าฉันอะไรพวกนี้แต่ผมว่าถ้าเผื่อเรามองในแง่ดีนะ ว่ามันมีคนสามารถเอาสินค้าไทย ไปทำดังระดับโลกได้ นะฮะแล้วเราได้เรียนรู้กับเขาว่าเอ๊ะเขาทำยังไงนะแล้วเราเอามาปรับปรุงใช้กับของเราแล้วเราทำของเราได้สำเร็จนะครับผมว่าอันเนี้ย
ใช่ ใช่ ครับ สำคัญที่สุด
เอ่อจะเป็นผลผลประโยชน์ของเรามากนะครับ
ครับใช่ใช่
ถ้าเผื่อมีใครใครใครดูแล้วเห็นว่าสนใจนะครับเห็นว่าเป็นมีประโยชน์นะครับแชร์นิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อใครมีคำถามอะไรพวกนี้พิมพ์มาได้เลยฮะมีคำถามคำถามอะไรนะครับ
ครับ ครับผมโอเคครับก็สำหรับเทปนี้วันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะ ใช่ไหมครับ
ครับผมก็
แล้วอืม
ก็อย่างนี้นะถ้าเผื่อคนคนมาดูนะถ้าเผื่อเทปนี้เห็นทีหลังนะครับเราอาจจะทำมีตอนสองตอนสามตอนสี่แล้วก็ได้คุณเข้าไปที่เพจนะแล้วก็เข้าไปดูนะครับเอ่อเพจนี้ของเราเนี่ยเราเราเน้นเรื่อง ช่วยให้คนไทยทำสินค้าไทยมาขายในอเมริกาอย่างมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองเข้าไปดูแล้วแล้วเรามีคอร์สด้วยเรามีคอร์สที่
ครับ ครับ
ที่เอ่อบอกคุณทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มเลยว่าตั้งแต่คุณเข้า
อืม ครับ
คุณรู้จักอเมริกันคุณรู้จักอเมริกานะครับคุณรู้จักการเลือกสินค้าคุณรู้จักการทำการตลาดทุกอย่างจนจบเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับ
อืม ครับ ครับ โอเคครับก็ ยังไงฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ครับก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ